ผู้ก่อตั้งและ partner ทั้งหลายทั้งหมดนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะ จุดขายของประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะมากๆนะคะ แล้วเราก็มองข้ามไม่ได้เลย ถึงเรื่องของวัฒนธรรมของเรามีมาอย่างยาวนานนะคะ สวยงามงดงามเป็นเสน่ห์จริงๆค่ะ ที่สำคัญก็คือตอนนี้เป็นแบรนด์แล้วนะคะ ดี เอ็น เอ ค่ะ ห้ามลืมเด็ดขาด คิดถึงสืบสานเสน่ห์นะคะ ทรงคุณค่าสำหรับการมาเยี่ยมเยือนท่าเตียน ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ Local to Global ค่ะ วันนี้เราก็ชวนทั้งคนไทยนะคะ รวมไปถึงชาวต่างชาติทั่วโลกเลยค่ะ มาเที่ยวเมืองไทยกันนะคะ เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ควบคู่กับการอนุรักษ์ต้นทุนดีๆ เชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของบ้านเรานี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ในลำดับถัดไปค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ที่อยู่ภายในงาน Tha Tien Fest สามารถเยี่ยมชมบูธนิทรรศการต่างๆของเราค่ะ ที่จัดแสดงวัฒนธรรมด้านอาหาร มีสินค้าชุมชนด้วย มาจากซอยต่างๆ